มากส่วนคุณให้เป็นระบบสั่น <laughs> โอเคค่ะ ก็ชื่อไอซ์มีนอรเอนะคะ อายุ สิบเก้า ปีก็คือกำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่หนึ่งมรามคำแหงนะคะ ก็คือเดิมก็คืออ่าเรียนออนไลน์แล้วก็กลับมาก็คือแม่ชวนมาทำงาน แล้วก็ไอซ์มีก็คือ I love เลย love นวัตกรรมค่ะก็คือได้ลองกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้ไอซ์มีเป็นโรคประจำตัวก็คือปวดท้องประจำเดือนอ่าปวดท้องเมนนั่นเองนะคะ อ่าก็คือเป็นตลอดบางบางทีก็แบบน้อยใจตัวเองว่าทำไมฉันเกิดมาแล้วต้องปวดท้องไม่เหมือนผู้หญิงคนอื่น ใช่แล้วก็มันทรมานมากก็คือจะบอกว่าสามเดือนก่อนที่จะมาเจอนวัตกรรมนะคะเอสมีมีอาการที่ว่าออกเลือดทางจมูกทางหู แล้วก็จะอาเจียนออกเป็นเลือด แล้วก็สลบเป็นแบบนี้สามครั้งติดต่อกัน แล้วก็ต้องพาไปโรงพยาบาลก็คือมีโปรตีนก็คือมารับเลยแบบเนี้ยแล้วก็ก็ปรึกษาหมอหมอว่าอ๋อเป็นสาเหตุมาจากประจำเดือน ใช่ แล้วก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆติดต่อกันสามเดือน แล้วก็แม่ได้เข้าแบบ แล้วก็ได้เอสมิก็คือได้ลงนวัตกรรม ใช่ ใช่กินแค่ซองเดียว ที่กินแล้วก็ก็คือเทใต้ลิ้น พอพรุ่งนี้ก็คือมาประจำเดือนปุ๊บรูปไอซ์มีจะบอกความจริงแล้วก็คือ ออกมาเป็นก้อนใหญ่เลยตกใจมาก ใช่ จะบอกว่าแล้วก็หลังจากนั้นตั้งแต่วันนี้ก็คือประมาณ เกือบ ครึ่งเดือนแล้วก็คือไม่มีอีกเลยความรู้สึกที่ว่ามาประจำเดือนแล้วมันปวดไม่มีอีกเลย
อืม